เปิดตัวและเปิดราคามาแล้วนะครับสำหรับ iQOO 13 สมาร์ทโฟนเกมมิ่งชิป Snapdragon 8 Elite ที่เพิ่มความเจ๋งด้วยฟีเจอร์เกมที่แน่นกว่าเดิม เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆนะครับ หน้าจอให้เป็น 8T LTPO 6.82 นิ้ว ความสว่างสูงสุด 4,500 nit อัตรา refresh 144 Hz เลยนะตัวนี้ ชิป Qualcomm Snapdragon 8 Elite GPU เป็น Adreno 830 และมี 2 ขนาด 12 และ 16 ROM มี 256 และ 512 ครับ กล้องหลังให้มา 3 ตัว เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล f 1.88 เลนส์ที่ 2 Ultra Wide นะครับ 50 ล้านพิกเซล f 2.0 เลนส์ที่ 3 Telephoto 50 ล้านพิกเซล f 1.85 สามารถซูมดิจิทัลได้ 30 เท่าเลยนะครับ กล้องหน้าให้มา 32 ล้านพิกเซล ลำโพงคู่สตูดิโอ แบตเตอรี่ 6,150 มิลลิแอมป์และยังรองรับชาร์จเร็ว 120 วัตต์อีกต่างหาก ตัวนี้เชื่อมต่อ 5G Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 พอร์ต Type C 3.2 Gen 1 สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอเลย กันน้ำกันฝุ่น IP69 มาพร้อม Android 15 เลยครับ สำหรับราคาที่วางจำหน่ายในประเทศไทยของเราอยู่ที่ 27,900 บาท ความจุก็คือแรม 12 ROM 256 แต่ถ้าราคาอัปเกรดมาเป็น 30,900 บาทเนี่ย จะได้แรม 16 ROM 512 เลย ซึ่งโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวของ iQOO 13 เนี่ย จะมีตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคม ถึง 31 มกราคม ปี 2568 ของแถมเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น eVIP Card นะครับ ประกันตัวเครื่อง 2 ปี ประกันจอแตกอีก 2 ปี 1 ครั้ง มูลค่านี่ 19,999 บาทเลยนะ แล้วก็มีพวกโปรเก่าแลกใหม่สูงสุด 8,000 บาทเลย และถ้าซื้อรุ่นความจุแรม 12 ROM 256 ที่หน้าร้านนะ ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 12 ธันวาเนี้ย จะได้รับโปรโมชั่นเพิ่มความจุไปอีกเป็น 512 โดยจ่ายเพิ่มเพียง 1,000 บาทเท่านั้น จากเดิมที่ต้องเพิ่มอีกตั้ง 3,000 บาท น่าสนไม่ใช่น้อยเลยนะครับ